เซ็ตสายอะไร
นะพี่โจเซ็ตปอกสายมันนะพี่
เอา ไม่แพงหรอกมันเป็นชุด F นั่นน่ะ ต้องเข้าไปดูในราคาดีว่ะจำไม่ได้
เออเท่าไหร่อะ เออ ดูให้หน่อยดิ เอาสิทธิ์พี่อะซื้อเผื่อมันลด
อืม
มีขายผมไม่ขายครับ
ไม่เอาครับโอ้ยอย่าพูดด้วยเลย
กูเบิก
maintenance น่ะโอ้ยไม่อยากพูดด้วยวะ
ไอ้พี่ขายทุกอย่างเลยนะพี่ขายทุกอย่างนะ
เดี๋ยวกูเบิกกูมาขายต่อมึง <laughs>
โยกเกียร์หนาเราโยกเกียร์หนาเราโยกทำไมมึงเป็นแดนเซอร์ไงมาโยกหนาเนี่ย
อืม อันนี้อะไรคือชุด FDX เหรอที่มึงยาวอ่ะ
ยึดจุด ใช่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  มีชุดปอกสายเข้าหัวไอ
หือ
เจอะพี่
อืม
หัวอาเจก็ได้ อาเจส่วนมากอยู่ในเมืองอ่ะมันจะมีอาเจอาเจไออาเจหกอาเจ11ไงพี่ไอใช่ป่าวะ
ดูยาวคน
โอ้โหมันยังใช้อยู่เหรอวะ
มันยังใช้อยู่พี่ คือแบบไม่เขาจะโละแล้วไงแต่ว่ามันต้องได้ใช้ไง
ไหนก็ยังไงก็ถามแม่ยังใช้อยู่วะอืม
เขากำลังโละอยู่ เซตปอกสายพวกสายดอกไวด้วยอะพี่
ดอกบายหรือ FDS ไม่เหมือนกันนะ
เออ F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  T T H เออเป็นพวกไอของ
เออ
S T T H อะพี่ดอกไวมันมีอยู่
อืม
เออดอกไวของผมมันมีอยู่นี่หว่า
นี่
โอ้ยแย่งแกยิงตูดกู
ก็มีเป็นชุดเลยมัน
เซตหนึ่งอะประมาณเท่าไหร่พี่
กูยิงตูดทำไมนั่นตายห่าเลยกู
ไม่ได้มึงเขา fix ปะล่ะเขา fix ยี่ห้อ fix อะไรปะล่ะถ้าจริงๆอ่ะ
ไม่ฟรี
ไม่ fix ก็ดูเอาจริงนะกูว่ามึงก็ดูตาม ไอ้กลุ่ม ขาย FTDS อ่ะ
แล้วนางรถไอ้ลิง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 
อืม
มันจะถูกมันกูเอาพูดจริงมันดีกว่าแล้วก็คุ้มกว่าไงถูกกว่าไง
ถูกกว่าใช่ป่ะ
อืม
มายิงฟังทำไม
อ๋อ
มันก็มา
อ้วนออกไป
มันก็เอามาเหมือนมันก็คล้ายๆกันเลท เผื่อจะเอามาจากโรงงานเดียวด้วย
อืม
แล้วอินเทอร์ลิงก์มาเข้ามาตีแบรนด์แค่นั้นเอง
ไอ้ปาระเบิดวะ
แต่ก็อย่างที่พี่บอกอะถ้าซื้อลิงก์
ขอ ตี
มันก็มี อะไรวะเขาเรียกว่ามันก็ม
ตีกินีใช่ป่ะ
รับประกันไง
ผมมายืนบังป้อมพี่ทำไม พี่เล็งอยู่
อืม
แต่อย่างน้อยๆก็ปีหนึ่ง
ตอนแรกว่าจะซื้อไอ้ตอนแรกว่าจะซื้ออยู่ Shopee ไงพี่แต่ว่ากลัวมันอันนี้ไง
ถ้า Shopee ถ้า Shopee
เฮ้ยกูก็ชอบนะกูก็ชอบนะพี่อ่ะ
มึงซื้อพวกShopee ก็ได้แต่ถามว่าในกลุ่มมึงลองไปดูในกลุ่มก่อนนะแล้วก็ ถ้ามันลิงก์มาใน Shopee เออ
ไอ Shopee มันมีอันนี้ด้วยวะพี่พร พรมิเตอร์ด้วยนะ Shopee อ่ะ
พอครับ
ใช่ไงก็เป็นชุดเลยไง
บางทีก็
ใช่
เป็นตัวลิงก์ก็
อยากจะรู
มันเป็นชุดเลยอ่ะ
แยกขายอ่ะ
้ ถึงความหมายในใจ
พันกว่าบาทอ่ะ1,700 1,800 อ่ะ
ของเธอ
ใช่แบบเออ แต่ว่าตอนนี้อ่ะคือแบบ
ใจของใครเล่าเอ่ยจะอดทน
หัวไอบริษัททัวร์คือแบบใช้ครีมปอกสายโคตรห่วยแตกมากเลยพี่
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
คือแบบซื้อมาใหม่ๆอ่ะ
ที่
ปอกหัวอยู่ประมาณ50 ครั้งอ่ะไปแล้วพังแล้ว
ที่ รู้ก็พอ
<laughs> ใครมันร้องอะไรแถวนี้วะ อยากมีส่วนร่วมไง
แล้วเครื่องสไปซ์อ่ะ พี่โจ
เมื่อเธอเกินสุดท้าย
พี่โจ เครื่องสไปซ์อ่ะมันไม่อันนี้เลยอ่ะมันไม่ปรับให้เลยพี่คือแบบ มันไม่เลื่อนปกติ ของอันเนี้ยคือมันเลื่อนหาใช่ป่ะพี่
อืม
มันเลื่อนแล้วก็เป่าให้ใช่ป่ะอันนี้ไม่เลยพี่ ขั้นพิเศษก็คือสไปซ์ให้อัตโนมัติแค่นั้นแหละ
นี่โดเราคงไกล
งั้นก็ซื้อของลิงก์อ่ะ รุ่นมินิอ่ะ
ดังมาเห่าเรือ
นะ
งั้นก็ซื้อรุ่นมินิของลิงก์ไป
บิน ใจยังไม่ได้เกิด
เฉพาะ FPS 3-4 หมื่นเอง
กี่เสียนล่ะ 3-4 หมื่น
เออ ไม่แพง
เฮ้ยของต้องมีแล้ว
ไม่ถ้าผมซื้อมาปุ๊บอ่ะ ถ้าซื้อเป็นของส่วนตัวปุ๊บผมก็เป็นผู้รับเหมาดีกว่าไหมอะไรแบบนี้อ่ะ
ฉันขอเป็นสุข
เออ
ไปเป็นซับของทูไหมอะไรแบบนี้
เหลือเกิน
มันเป็นเนี่ยดีแล้วแล้วมันก็หาซับเอา เป็นเหมือนตัวกลางอ่ะ
อ้าว
เอาจริงนะมึงเป็นตัวกลางอ่ะง่ายกว่า
ไม่โดด
เพราะมึงสามารถรู้วิธีเบิกเงินรู้วิธีอะไร มึงกินง่ายกว่า แต่ใจมันต้องนิ่งนะเว้ย
แต่ว่าแอร์ไง
แต่เป็นซับเพราะว่ามัน
ไอไอตัวมินิคือไอตัวที่ใช้เนี่ยเหรอพี่โจ
เออ ตัวมินิของลิงก์อ่ะ